ก็สวัสดีครับผม นี่ก็เป็นเวลาช่วงเช้านะครับ เวลาเกือบ 6 โมง ประมาณ 6 โมงนะครับ มาเบิ่งข้าวนาปรังคือเก่านะครับ ข้าวนาปรังกำลังแตกขึ้นนะครับ หลังจากสูบน้ำใส่นะครับ แล้วก็ปล่อยออกไปนะครับ มื้อนี้ก็เลยว่า มาคุมหญ้านะครับ ข้าวนาปรังกำลังงามนะครับ คิดว่าพอดีนะครับ หว่านไร่หนึ่งสี่ถังพอดีครับ มื้อนี้มาคุมหญ้า น้ำก็ขอดออกเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดแล้วเมื่อวานนี้นะครับ เหลือนิดน้อยๆ ตามร่องรถไถนะครับ ก็เลยมาคุมหญ้า สำหรับการคุมมื้อนี้นะครับ ใช้ยาคุมหญ้า ไอ้สามัญครับ ยาสามัญ นี่นะครับ ยาสามัญบิวตาคอนะครับ บิวตาคอ ใส่ถัง ถังหนึ่ง 20 ลิตร หรือ 25 ลิตร ใส่นี่นะครับ 150 ซีซีนะครับ ก็อันนี้ผมใส่ 100 ซีซี อันนี้มันยาฆ่าหอยนะครับ นี่ ยูวีแม็ก อะบาเมกตินครับ ผมใส่ฆ่าหอยไปนำนะครับ เดี๋ยวมันขึ้นมากัดข้าว ใส่ 100 ซีซี แต่ว่า ยาคุมหญ้าบิวตาคอนี่ใส่ 150 ซีซีต่อถังนะครับ ถังหนึ่งก็สิอยู่ประมาณ 20 ลิตร นี่ 20 ลิตร ผมสิใส่ประมาณ 23 ลิตรนะครับ ผมใส่ 23 ลิตร ก็สำหรับยาหลายขวด อันนี้มันก็มีขวดละเคิ่งนะครับ พอดียามันเหลือก็เลยมาฉีดให้มันเบิดนะครับ นี่ขวดนี้เต็มนะครับ ขวดนี้เหลือนิดนึง ขวดนี้ก็เหลือนิดนึง เหลือนิดนึงนะครับ ครับ ก็สิเริ่มฉีดไปเลยนะครับ มื้อนั้นก็ฉีดไปแล้วสามไฮ่ เหลืออยู่ เหลืออยู่ 6 ไฮ่นะครับ เหลืออยู่ 6 ไฮ่ อยู่นาอยู่ 6 ไฮ่ นี่ก็สิฉีดแล้วพอดีนะครับ นี่ก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ